ไปกะทิน้อย เราไปดูนายายสอนกัน นาที่กะทิดูตั้งแต่เขาถอนกล้าใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็ดำนา เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยกะทิลงมาทุ่งแล้ว เดี๋ยวไปดูซิที่ยายสอนทำไว้น่ะ เป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวกะทิดูซิเป็นยังไง เดี๋ยวแม่อุ้มไปนะ เพราะว่ามันรกตรงเนี้ย เดี๋ยวดูนา นี่ไหมคะ วันนั้น ตอนที่ทำ ไม่มีน้ำเลยนะคะ เมื่อวันสองวันนี้ก็ฝนตกลงมาแม่ข้าวยายสอนก็รู้สึกสดชื่นเลย เห็นไหมด้านบนก็ยังไม่มีน้ำแต่ว่าก็ยังสวยดีเห็นไหมกะทิกะทิดูสิกะทิดูสิเห็นไหมกะทิ โอ้สวยไหมคะสดชื่นไหมที่น้อย เห็นไหมคะแล้วก็ดูไป นะคะวันนี้กะทิพา เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ของกะทินะคะได้มาดู นากันนะคะเป็นนายายสอนที่กะทิเฝ้าติดตาม การ เจริญเติบโตของข้าวอยู่นะคะ กะทิมาเที่ยวทุกวันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยววันหลังกะทิจะมา ดูใหม่นะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีจ้า